สวัสดีครับ ผมไตนะครับ มาจากบริษัท Abiz Technology นะครับ อยู่ฝ่าย Innovation นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการใช้ Aurora Vision Studio นะครับ ตาม tutorial ของตัวโปรแกรมนะครับ ใน tutorial แรกนี้จะเกี่ยวกับเรื่องการอ่านบาร์โค้ดนะครับ เดี๋ยวเรามา เริ่มกันเลยนะครับ ขั้นแรกเราเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ แล้วเราสามารถเข้า tutorial ได้ที่ตรงนี้ครับ ครับ เลือกนี่ครับ ก็มี tutorial ต่างๆ 31 tutorial แต่วันนี้เราจะมาทำเรื่องการอ่านบาร์โค้ดตัวนี้ครับ ขั้นแรกนะครับ การที่เราจะอ่านบาร์โค้ด เราต้องมีข้อมูลที่ input เข้ามานะครับในส่วนข้อมูลนี้เราทางโปรแกรมเขามีเตรียมมาให้อยู่แล้วครับ ก็นี่ครับ หลังจากนั้นเราลองกด run ดูนะครับ ก็จะเป็นรูป บาร์โค้ดขึ้นมา ในส่วนเครื่องมือที่เราจะใช้อ่านนะครับ จะเป็น read barcode ครับ ตัวนี้ ครับเรา นำโยงภาพมาใส่เป็นข้อมูลที่ input เข้าไปในตัวโมดูลตัวนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราสามารถลาก บาร์โค้ด text ออกมาได้นะครับ ว่าเขาอ่านมาเป็นตัวอะไร หรือว่าจะเป็น position ของบาร์โค้ด ครับ เราจะได้เป็นตัว position ของบาร์โค้ดแล้วก็ การอ่านของเขาออกมานะครับอันนี้เราจะมาวาด ข้อมูลที่เขาอ่านออกมานะครับ ไว้บนรูปภาพ เราจะใช้คำสั่ง draw string ครับ นำภาพเข้ามาครับ แล้วก็นำข้อมูลที่เป็น text เข้ามาครับ ในส่วนนี้ที่แดงเพราะว่าเรา มีการเขียนข้อมูล แต่เรายังไม่มีการกำหนดตำแหน่งการเขียนให้เขานะครับ เราก็ต้องมากำหนดก่อน สมมุติว่าผมจะวางไว้บนนี้ ผมก็มาร์กไว้ครับ แล้วเราลากรูปออกไป ครับ ข้อมูลก็จะขึ้นมาแล้ว เราก็สามารถเปลี่ยนสีเปลี่ยนขนาดฟอนต์ได้ ตรงนี้ครับ เป็นพารามิเตอร์ของโมดูลนั้นๆผมจะเอาสีเขียว ครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างแรกนะครับ ของการอ่านบาร์โค้ดซึ่งมันมีหลายวิธีครับ ก็ต้องลองเล่นกันดูครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะสอน ในเรื่องหัวข้อต่อไปครับ ขอบคุณครับ